หลังจากที่รัฐบาลและกกต.ยืนยันต้องมีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ล่าสุดนายสาธิตวงศ์หนองเตยประกาศบนเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้มวลชนรอการปราศัยมติสำคัญและการเคลื่อนไหวใหญ่รวมไปถึงมวลชนในต่างจังหวัดด้วย ตำรวจบคบ.บุกค้นโรงงานผลิตปุ๋ยปลอมย่านลำลูกกาปทุมธานีพบสินค้าติดฉลากปลอมหลายยี่ห้อมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทผู้ต้องหา 4 คนรับทำหน้าที่เฝ้าโรงงานและจัดส่งสินค้าตามใบสั่งส่วนนายทุนอยู่กรุงเทพเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลจับเพิ่ม ผู้ก่อความไม่สงบขว้างระเบิดไม่ทราบชนิดใส่ทหารพรานชุดรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียนบ้านกระจูดอำเภอไม้แก่นบาดเจ็บ2นายครูนักเรียนวิ่งหลบเข้าห้องเรียนกันอย่างชุลมุนหวั่นมีระเบิดลูกที่2ล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งเข้าตรวจสอบ
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต C&E.